ท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์ออกออกไปให้เยอะๆครับวันนี้ประเด็นเดือดประเด็นร้อนที่จะนำมาเล่าเนี่ยมันก็อ่า มันก็มีให้เราได้นำมาเล่าให้โอ้มันเดือด <laughs> ไม่รู้ว่าจะเดือดยังไงแล้ววันนี้พี่ปิติศักดิ์หรือเปล่าครับเนี่ย อ่าพี่มนัสนะครับพี่กดหนึ่งหนึ่งมานะครับชัดเจนครับผมพี่แจ๊คนะครับชัดเจนครับขอบคุณครับผมพี่พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับไม่รู้ว่าตอนนี้มีพี่พี่น้องเข้ามารับชมรับฟังกี่ท่านนะครับพี่สมโพธนะครับสวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับผมเชื่อได้ว่าพี่พี่น้อง หลายคนหลายท่านต้องเฝ้าติดตามดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวเขตชายแดนไทยเขมรเนี่ยแบบที่ว่าไม่ให้กระพริบตาเนาะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โอ้โหกำลังกำลังเป็นที่เดือดระอุครับทางฝั่งของเขมรมันมันจ้องที่จะหาเรื่องหาราวในการที่จะรบกับไทยให้ได้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันจะดำเนินหรือว่ามันจะเดินเรื่องไปถึงการที่ว่าจะรบกันหรือไม่เนาะตอนนี้ก็มีพี่ๆน้องเข้ามารับชมอยู่หนึ่งร้อยกว่าท่านนะครับเข้ามาแล้วก็ แชร์ไปเยอะๆอืม เอาเรื่องมันเอาเรื่องมันพี่แจ็คแบบบอกงี้นะครับ ห้าคนครับอืม ทำไมชกหมัดเดียว มันโดนไปสองดอก <laughs> มันโดนไปสองดอกนะครับมันโดนไปสองดอก ก็คือคนแรกเปิดแล้วคนที่สองก็เปิดตามพี่สมหมายเนี่ยแกก็เปิดเสร็จแล้วแกก็โอ้โหสับ <laughs> สับเกียร์หมาเลยครับตีนแตกเลยโอ้ เออ คนอ่าพี่อะไรอ่ะพี่คนคนเฒ่าเดินดินนะครับเออสวัสดีครับผมพี่ อะไรสมสมชัยนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เยอะๆนะครับหรือว่าจะสนับสนุนช่องคุณกะเพรานะครับเพราะว่าคุณกะเพราจะเดินทางไป ทำอาหารกลางวันเลี้ยงน้องๆหนูๆเด็กนักเรียนในโรงเรียนตชดนะครับหลังจากหมดฝนแล้วนะครับหน้าหนาวก็จะเดินทางไปทำอาหารกลางวันเลี้ยงน้องๆหนูๆที่อยู่ตามแนวเขตชายแดนไทยพม่านะครับเป็นโรงเรียนตชดเนาะแล้วก็จะนำเครื่องนุ่งห่มผ้ากันหนาวเสื้อกันหนาวไปมอบให้ด้วยพี่ๆน้องท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนก็ก็ขอ ผมก็ยินดีรับทุกท่านนะครับอ่า อยากโดนสักหมัดไหมล่ะอืมพี่อะไรพี่ทศพลพรมดีอ๋อ ทศพลลิ้นซิ่งนะครับอยากโดนสักหมัดไหมล่ะ อ่าก็ว่ากันไปเนาะอ่า อ่ะทีนี้เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าในวันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับประเด็นที่ผ่านมานี่ครับพี่พี่น้องครับมันเป็นประเด็นที่ทางฝั่งของอดีตทหารพรานของไทยเนี่ยก็คือพี่สมหมายเนี่ย ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้พูดคุยกับพี่สมหมายนะครับว่าพี่พี่หลังจากที่พี่เนี่ย ได้ไปเอ่ยเบ้าตาหรือว่าได้ไปสาวหมัดใส่ให้ทหารเขมรเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างพี่ พี่สมหมายแกก็พูดนะว่าโอ้โหตอนนี้เวลาพี่มันไม่ว่างเลยโทรศัพท์เข้าเนี่ยโอ้ งานเข้าแกครับพี่พี่น้องครับงานเข้าพี่สมหมายตอนเนี้ยพี่สมหมายนี่แกเป็นทหารตอนอายุเอ่อตอนอายุสิบแปดปีเนาะช่วงนั้นก็แกว่าแกเอ่อเป็นทหารพรานตอนเอ่อเวลาอะไรอ่ะปีสองห้าสองหกประมาณนั้นนะครับแกเป็นตอนทหารพรานค่ายปักธงชัยตอนอายุสิบแปดตอนนี้แกก็อยู่บ้านตกงานเนาะแต่ตอนนี้งานเข้าแกเยอะหลังจากที่แกไปเปิดทหารเขมรมาเนี่ยโอ้โหแกซัดซัดทหารเขมรหันกลับมาฟ้องชาวโลกเลยครับ พอแกไปชกเท่านั้นแหละครับพี่น้องครับงานเข้าแกรัวๆเลยครับวันนี้ผมก็คุยกับแก แกก็บอกว่าทั้งทีวีทั้งนักคงนักข่าวทั้งช่องยูทงยูทูบโทรมาติดต่อกับแกเพื่อที่จะเอาแกออกไป ออกข่าวออกสื่อนะครับเอาแกไปสัมภาษณ์ว่าเหตุการณ์ที่ต่อยในวันนั้นมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้วางแผนไปแล้วหรือเปล่าอย่างนี้แหละครับ นี่คือสิ่งที่พี่สมหมายแกงานเข้ารัวๆตอนนี้หลังจากที่แกโดนโดนเจ้านายนะครับปลดแกออกจากงานเมื่อเมื่อไม่นานมาเนี้ยนะครับแต่พอแกไปโอ้สร้างเรื่องสร้างราวในสาวปากทหารเขมรเนี่ยที่อยู่บน <laughs> ปราสาทตาเมืองทมนี่ปรากฏว่าตอนนี้แกรับโทรศัพท์ไม่หวาดไม่ไหว <laughs> แต่แกก็ได้คุยกับผมโดยชัดเอ่อโดยตลอดโดยแบบดีๆเลยครับแกบอกว่าแกก็ตั้งใจ ตั้งใจไปเปิดมันเต็มที่เพราะว่าอะไรก็เพราะว่า แกมันไส้มันมันกวนมันกวนส้นตีนแกบอกว่าอย่างนี้เลยครับมันกวนส้นตีนเพราะว่าทางฝั่งของทหารไทยทางฝั่งความมั่นคงไทยไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้แต่เขมรมันมาชี้หน้าด่าทอเข้ามารุกล้ำอธิปไตยของพื้นแผ่นดินไทยแบบที่เรียกว่าไทยก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตา ไม่หือไม่อืออะไรสักอย่างแกก็เห็นข่าวทุกวี่ทุกวันนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้แล้วในเมื่อแกก็ อดีตทหารพรานเก่าซึ่งแกก็เอาชีวิตของแกเนี่ยไปปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทยนี้เนี่ยให้กับลูกหลานไทยได้มีพื้นแผ่นดินอยู่เท่าทุกวันนี้เนี่ย อ่า แล้ว แกก็ทนไม่ได้พอแกเห็นแกแกแกก็ทนไม่ไม่ได้ในเมื่อทหารหรือว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยหรือว่ารัฐบาลมันไม่เปิดแกก็จะขอเปิดก่อนเลย โอ้แกก็ขอขอเปิดก่อนเลยนะครับแต่ผมก็ถามแกนะว่าพี่หมาย พี่หมายเนี่ย วันที่พี่หมายไปเปิดเขาทำไมพี่ไม่ยืนสาวหมัดกับมันเลยพี่พี่ไปวิ่งหนีมันทำไม ทำไมพี่ไม่ยืนสาวหมัดสาวปากมันเลยแลกกันเลยเอาให้มันรู้แดงรู้ดำกันไปเลยว่าใครแน่ใครที่จะอยู่ใครที่จะไปก่อนกัน พี่สาวไอ้พี่สาวหมัดไปแล้วพี่วิ่งสับตีนแตกทำไมประมาณนี้แหละครับที่ผมคุยกับพี่หมายเนี่ยแกก็บอกว่าโอ้มันไม่ได้สิ <laughs> ทหารพรานเนี่ยเราเรียนมาหลักสูตรจู่โจมเนี่ยรุกเร็วรบเร็วถอนตัวเร็วแกว่างั้นน่ะพี่ซัดมันเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแล้วพี่ก็วิ่งสับตีนน้ำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นมันไอ้มันเป็นยุทธวิธีทางทหารของเราที่พี่ได้ฝึกมาแกว่าแบบนี้นะครับ <laughs> โอ้แต่ที่แน่ๆก็คือไอ้ทหารเขมรโดนไปเต็มๆโดนไปเต็มๆและอีกอย่างหนึ่งที่แกพูดมาก็คือ ถ้าเกิดว่าจะไปยืนสาวหมัดมันเนี่ย แกตัวเล็กกว่ามัน แกตัวเล็กกว่าไอ้ทหารเขมรนี่แหละครับ ตัวเล็กไม่พอแถมแกก็อายุมากด้วยเนาะตอนนี้ก็หกสิบแล้ว <laughs> ในเมื่อเราเปิดได้แล้วก็ไปก่อนเลยครับเออ พี่แอปเปิลนะครับว่าดอกนี้คนคนโดนได้ค่ารักษาพยาบาลแปดสิบบาทคนชกได้หลายพันโอ้น่าจะไม่หลายพันแล้วครับน่าจะเป็นหมื่นนะครับตอนนี้ผมว่าเนาะเพราะว่ามีอะไรมีพี่อะไรบอกบอกมาเนี่ยบอกว่า มีคนจะสนับสนุนแกหมื่นหมื่นแปดพันบาทโอ้โหก็ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคนที่เห็นด้วยก็มี คนที่ไม่เห็นด้วยก็มีไอ้คนที่ไม่เห็นด้วยก็คือไอ้คนที่โลกสวยโลกงามนั่นแหละครับพี่พี่น้องครับ คนที่โลกสวยโลกงามไอ้คนไทยที่เออทำแล้วมันเป็นอย่างนั้นทำเป็นเป็นอย่างนี้โอ้โหไม่น่าจะไปทำเลยเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้นี่คือพวกคนไทยที่โลกสวยโลกงาม แต่ส่วนคนไทยที่มีจิตใจรัก ในพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยผมเชื่อได้ว่ายกแกเป็นวีรบุรุษแล้วครับตอนนี้ ยกแกเป็นวีรบุรุษอ้าวพี่แม้แต่ครับว่าได้ข่าววันนี้ทหารเขมรมันหงอยหงอยเงาเงาเขมรไม่โดนบ้างไม่รู้สึก นี่คือสิ่งที่มันเป็น พูดง่ายมันเป็นนิสัย มันเป็นนิสัยของเขมรนะครับมันเป็นนิสัยของทหารเขมร ทหารของเขมรเนี่ยมันไอ้มันจะเป็นแบบนี้ เวลาที่มันได้เปรียบเนี่ยเวลาที่มันได้เปรียบนะครับแล้วมันรู้ว่ามันสามารถที่จะข่มคนอื่นได้โอ้โหมันจะกลางกลางใหญ่เลยกลางแบบที่นี่ว่าโอ้ไม่ยอมใครแล้วครับกลางแบบที่นี่ที่ว่าโอ้ย ต่อให้พระอินทร์พระพรหมมาชั่วโมงนี้กูก็ไม่กลัวแบบนี้แหละครับ ให้ดูสังไอ้ให้สังเกตดูตัวอย่างง่ายๆอย่างไอ้จ่าสมสมครกนั่นน่ะ ไอ้จ่าสมครกไอ้จ่าเท่าไอ้สัจจ่ารองเท้าแตะที่แบกจรวด อาร์ พี จี ทำท่ายึกยักยึกยักเอาเรื่องทหารไทยเนี่ยจะเปิดทหารไทยเนี่ยทำท่ายึกยักยึกยักเนี่ย ทั้งทั้งที่โอ้ก็ทำท่ายึกยักยึกยักแล้วเออยึกยักแล้วก็จะมีคนมาห้ามแกไว้เนี่ย ไอ้เท่าตัวนี้นะครับพี่พี่น้องครับมันไม่กล้า มันทำท่ายึกยักยึกยักมาโดยตลอดพี่พี่น้องก็ให้สังเกตดูว่าสถานการณ์ทุกอย่างทุกเรื่องทุกราวที่มันเกิดขึ้นมาระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรที่มันมีเรื่องมีราวที่ทำท่าว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย เขมรมันไม่กล้าเปิดนะครับพี่น้องครับมันทำได้อย่างเดียวก็คือแสดงแสนยานุภาพของมันโอ้กึ่งกล้ามของมันเนี่ยแสดงกล้ามดาบของมันเนี่ยว่ามันไม่กลัวไทยมันเก่งกว่าไทยมันพร้อมที่จะเปิดมันพร้อมที่จะรบนะครับ มันโอ้โหถ้ามันได้เปรียบมันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ไอ้มันไม่ได้เปรียบนะครับถ้าเกิดว่ามันเสียเปรียบมันจะหงอยนะครับเป็นลูกหมาตัวหนึ่งเลย เป็นลูกหมาแบบชนิดว่าเป็นลูกหมาน่ารักเนี่ยเราจะลูบหัวคำอะไรก็ได้เราจะเตะเล่นก็ได้ มันจะเป็นแบบนี้ครับเขมรน่ะทหารเขมรทหารของไอ้ลูกน้องไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนี่ยทหารไทยไม่พูดมากถึงไม่ว่าจะเป็นทหารที่โอ้โหทหารทหารเกษียณเนี่ย นักรบเก่าเนี่ย แกโอ้โหไม่พูดมากครับมันไส้ <laughs> มันไส้ในเมื่อมันไส้แล้วไอ้ทางฝั่งของรัฐบาลไม่ทำอะไรทางฝั่งของไอ้ทางฝั่งของฝ่ายผมคงไม่ทำอะไรกูเปิดก่อนเลย และผมก็เชื่อนะครับเหตุการณ์แบบนี้มันจะไม่จบอยู่แต่เพียงเท่านี้หรือว่าพี่ๆน้องคิดว่าไง อืม ผมเชื่อแน่ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่มีคนเปิดแล้วนะครับหลังจากที่มีคนเป็นประธานขึ้นสู่ยอดเสาแล้วเนี่ยก็จะมีคนตามออกมาเรื่อยๆเหมือนอย่างที่มันมี เรื่องราวที่เป็นเรื่องราว story ที่มาจากทางฝากฝั่งของเขมรเนี่ยที่มันออกมาแสดงโอ้แสดงแสนยานุภาพแสดง action ใส่ทหารไทยด่าชี้หน้าด่าทหารไทยพอกลับไปในฝั่งของเขมรพอสื่อออกไปในฝั่งของเขมรเขมรก็ยกยอปอปั้นว่าเป็นวีรบุรุษอย่างนั้นวีรบุรุษอย่างนี้มอบรางวัลให้ตั้งโอ้แปดสิบบาทโอ้น้ำตาจะไหลแปดสิบบาทกาแฟอีกซองหนึ่ง โอ้โหสุดยอดมันก็เลยทำให้เหตุการณ์ลอกเลียนแบบแบบนี้มันตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆจนล่าสุดเนี่ย มันมาเกิดที่ไอ้จ่ารองเท้าแตะเนี่ยไอ้จ่าสมครกเนี่ยไอ้จ่าเท่ารองเท้าแตะไม่มีอะไรจะใส่แต่ทุกวันนี้ไปว่าเขาจ่ารองเท้าแตะไม่ได้แล้วนะครับพี่น้องครับเพราะทุกวันนี้เนี่ยจ่าสมครกมันได้รับการบริจาครองเท้า เดินป่านะให้ใส่เรียบร้อยแล้วตอนนี้โอเท่แล้วเท่แล้วนะครับ อ่า พี่บานาน่าว่าทหารซื้ออาวุธที่ทันสมัยมาเพื่อเอาเพื่อเพื่อนี่แหละครับ <laughs> เพื่อนี่แหละอืม ตอนนี้มันก็เลยทำให้ พี่หมายเนี่ยแกโด่งดังไปทั่วทั้งพื้นแผ่นดินไทยและก็พื้นแผ่นดินเขมร พื้นแผ่นดินเขมรตอนนี้โอ้โหเอาข่าวพี่หมายเนี่ย อาสาสมัครทหารพรานสมหมายเนี่ย ไปตีข่าวไปโอ้โหไปแชร์ไปทำเรื่องทำราวในพื้นที่ทางฝั่งของเขมรแบบที่เรียกว่าโอ้โหแทบจะเดือดทั้งแผ่นดินครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าข่าวของเขมรมันไอ้ไอ้มันพูดแล้วมันไอ้มันว่าอะไรไว้บ้างนะครับ
ថា កំសាកអានេះយើងអត់អានថាខវ៉ាទេណាបងណាយើងអានថាខអោ coward coward អាមួយនោះ វាយគេឲ្យរត់អាហ្នឹងហើយបានជាខ្ញុំ ដាក់ថា អាជើង វាយរត់
อ่า เออ อ่าพี่พี่เห็นไหมครับนี่คือข่าวครับของประเทศเขมรมันเอาไปพูด
ហើយពាក្យ ដោយសារតែ វាវាយរត់ មកវាកំសាកតែថាកំសាកហ្នឹងអង់គ្លេសគេហៅថា
อ้าวใครแปลได้ช่วยแปลหน่อยนะครับว่ามันพูดอะไรบ้าง
coward កំសាក ទៀតហើយ បាទ កំសាកមួយទៀត coward ហ្នឹងប្រែថាកំសាកមួយទៀតអានថា chicken ណា chicken មួយមាន់អា chicken មួយទៀតកំសាក
อืม
ខ្មាស់អូគេគេកតើកទេបានលួចវាយគេរត់ម្ដាយគេថាគេណាគេថាអូគេក្លាហានណាស់ខ្ញុំមកខ្ញុំអស្ចារ្យខ្ញុំបានលួចលួចវាយគេឲ្យរត់ណាបងបាទចឹង this man is shame so shame អាប៉ែនេះអត់ខ្មាស់ទេ
โอ้มันไปพูดเป็นโอ้เป็นภาษาอังกฤษอะไรแปลไทย
shame មុខក្រាស់ អត់ខ្មាស់
พูดเยอะแยะถากถางน่าดูเลย
and chicken កំសាក មែនទេថា trouble បែរតែបញ្ហា maker នឹងអ្នកបកអ្នកបកបញ្ហាហ្នឹងបងប្អូនអាហ្នឹងគឺយើងអាចប្រើពាក្យមួយទៀតគេហៅថា អាជើង នាំរឿង
อ่าพี่พี่น้องท่านไหนที่แปลได้ก็ช่วยแปลให้กับ
ឬក៏ អាជើង នាំភ្លើង
พี่พี่น้องของเราได้รับรู้รับทราบเลยครับว่าไอ้เขมรมันพูดว่าอะไรเนาะ
បាទ សូមគោរព ជំរាបសួរ បងប្អូនអ្នកសិក្សាភាសាអង់គ្លេសជាមួយគ្នា បងប្អូន ថ្ងៃនេះខ្ញុំ មានពាក្យ ថ្មីដកចេញពីសៀវភៅ
แต่ที่แน่ๆนะครับพี่พี่น้องครับ ตอนนี้พี่หมายแกโด่งดังไปทั่วทั้งพื้นแผ่นดินเขมรละ ทั้งยูทูบเบอร์ทั้งสายข่าวทั้งอะไรต่างๆเอาพี่หมายเป็นลงโอ้แบบที่ว่าแทบจะสะเทือนไปทั้งแผ่นดินเขมรแล้วตอนนี้พี่พี่น้องรู้ไหมครับว่าคอมเมนต์ของเขมรที่เขาไปดูคลิปของพี่หมายสาวปากทหารเขมรเนี่ย มันออกมาพูดออกมาโจมตีออกมาด่าทอโอ้โหพี่หมายแบบสุดยอดเลยแบบที่ที่ว่าไม่มีพื้นแผ่นดินจะอยู่แล้วครับ มันด่าแบบโอ้ทหารไทยขี้กาตาขาวอย่างนี้ทหารไทยขี้ขาตาขาวอย่างนี้เปิดแล้วก็วิ่ง <laughs> วิ่งหนีหางจุกตูดประมาณนี้เลยครับมันเอาไปด่า มันเอาไปคอมเมนต์กันนะครับ ผมก็เข้าไปอ่านดูผมเอาแล้วทำไมอ่ะเปิดก่อนได้เปรียบ บางคนก็บอกว่าเปิดก่อนได้ปูดแต่อันนี้เปิดก่อนได้เปรียบแบบเปิดแบบมีชั้นมีเชิงอ่ะโดนโอ้โหโดน ตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วก็วิ่งอ่ะมันมันทำไมอ่ะเราอายุมากแล้วอ่ะ <laughs> ขออย่างเดียวขอให้ได้เปิดก่อนเนี่ยมันไส้อ่ะมึงมากวนส้นตีนอ่ะแบบเนี้ยอ่าเหมียนตาปูด <laughs> มันปูดจริงๆนะโดน โดนโดนโดนพี่โดนพี่หมายกับทีมงานของแกเข้าไป ปูดจริงๆนะครับ แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ย ทั้งเขมรเนี่ยมันเดือดทั้งแผ่นดิน เดือดทั้งแผ่นดินหาว่าทหารไทยขี้ขลาดตาขาวอย่างนั้นขี้ขลาดตาขาวอย่างนี้โอ้โหแอบแอบชกข้างหลังแอบตีทั้งหลังข้างหลังแบบนี้แหละครับไม่แน่จริงเป็นคนโอ้โหไม่ใช่ทหารอย่างนั้นอย่างนี้วิ่งหนีทำไมมันก็โพสต์มันก็แชร์มันก็โอ้โหคอมเมนต์กันสนั่นทั้งแผ่นดิน <laughs> โอ้แต่ที่แน่ๆเหตุการณ์ในครั้งนี้มันทำให้คนไทยทั้งแผ่นดินสะใจทั้งแผ่นดิน พูดจริงๆนะครับสะใจทั้งแผ่นดิน <laughs> หรือว่าพี่ๆน้องท่านไหนที่บอกว่าไม่สะใจก็ก็กดกดหนึ่งเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องเห็นข่าวพี่หมายไปเบ้าตาทหารเขมรแล้วบอกว่าโอ้โหพี่หมายไม่ได้ไม่น่าจะทำอย่างนั้นเลยไม่น่าจะทำอย่างนี้เลยน่าจะพูดกันดีๆก็กดหนึ่งมาครับถ้าคิดว่า พี่หมายทำไม่ถูกต้องนะครับกดกดหนึ่งมาช่วยกันกดหนึ่งมาแต่ถ้าคิดว่าพี่หมายทำถูกต้องแล้วก็ขอให้กดสองมาเนาะ ถ้าใครคิดว่าพี่หมายทำไม่ถูกต้องกดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าพี่หมายทำไม่ถูกต้องนะครับกดหนึ่งแต่ถ้าใครคิดว่าพี่หมายทำถูกต้องแล้วโอ้สุดยอดสะใจทั้งแผ่นดินกดสองมาเลยครับกดสองมารัวๆเออผมก็อยากจะรู้นะครับว่าพี่น้องคนไทยหลายคนหลายท่านเนี่ยจะไปทางไหนนะครับเอาพี่โซดามาแล้วนะครับเสียต้นนะครับอ่าพี่อะไรเนี่ยโอ้โหกดสองมาทั้งนั้นเลยครับพี่ปอนะพี่หลงไก่ย่างพี่อะไรเนี่ยโอ้โหพี่สุทัศน์กดสอง <laughs> เนี่ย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 นี่คือมันอยู่ในจิตใจของคนไทยทั้งแผ่นดินคนไทยทั้งแผ่นดินอยากจะให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าโอ้โหมีอะไรก็ยอมเขมรอย่างเดียวมีอะไรก็โอ้โหปล่อยให้เขมรมันมันขี้ใส่หัวเราอย่างเดียวอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะครับพี่น้องครับเพราะคนไทยทั้งแผ่นดินตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าให้ทำประชามติกันว่าจะถล่มหรือไม่ถล่มเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนไทยทั้งแผ่นดินเนี่ยให้มาทำประชามติกันนะครับว่าจะให้ทหารถล่มเขมรหรือว่าจะไม่ให้ทหารถล่มเขมรเนี่ยผมเชื่อนะว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จะลงคะแนนลงเสียงนะครับ ให้กับทางฝั่งของทหารเนี่ยถล่มเขมรให้เต็มที่เนี่ยให้ดูตัวอย่างอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่หมายทำไม่ถูกต้องกดหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าพี่หมายทำถูกต้องให้กดสองปรากฏว่ากดสองมาทั้งนั้นเลย มีกดหนึ่งมาคนเดียวตอนแรก <laughs> เนี่ยตอนนี้กดสองมาทั้งนั้นนะครับพี่สมพรว่าอะไรเนี่ย อ่าพี่สมพรมาทำให้ถูกต้องแต่สะใจครับอืมอ่าก็ว่ากันไปอืม <laughs> สรุปแล้วพี่หมายเนี่ยโอ้โหได้ใจคนทั้งแผ่นดินแล้วครับวันนี้ <coughs> เมื่อวานเนี้ย แล้วผมก็ได้มีโอกาสไปคุยกับแกนะครับไปแกก็โอ้โหแกก็เดือดกันที่ว่าแกโดนเป็นทหารมาก่อนเนี่ยแก ตัวตายช่างมันแต่แผ่นดินไทยต้องยังคงอยู่เนี่ยมันต้องทำแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้ ทหารนะครับทุกครั้งทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมามีแต่เราได้ปล่อยให้ทางเขมรมันรุกเราอย่างเดียวรุกเราอย่างเดียว รุกยังไม่พอ รุกยังไม่พอนะครับมันมาเหยียบย่ำเหยียบหยามเราอีกเราก็ไม่มีการไปโต้ตอบโต้อะไรสักอย่าง บอกว่าจะปิดด่านอย่างนั้นบอกว่าจะปิดด่านอย่างนี้ก็ปิดเหมือนกับว่าเล่นขายของอย่างเงี้ยเออ เหมือนเล่นขายของเลย <laughs> โอ้ยไม่รู้ว่าทำไปทำไม ยิ่งตอนนี้พี่น้องรู้ไหมว่าทางฝั่งไอ้ของไอ้ฮุนมันเน็ตเนี่ย มันก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับมันได้ออกมาโพสต์แล้วนะครับท้าทายถึงฝั่งทางฝั่งไทยแล้วนะครับ มันได้อ่าพี่โดดเดียวนะครับขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนเข้ามานะครับขอบคุณครับพี่พี่น้องท่านไหนที่จะสนับสนุนช่องคุณกะเพราผมก็ขอขอบคุณพี่พี่น้องทุกท่านนะครับที่สนับสนุนเข้ามานะครับเพราะว่าเงินอะไรทุกอย่างที่สนับสนุนเข้ามาเนี่ยผมก็จะนำไป ไปทำโครงการอาหารกลางวันเลี้ยงน้องๆหนูๆนะครับที่โรงเรียนตชดนะครับที่อยู่บนภูเขาสูงนะครับ ในห้วงที่จะถึงหน้าหนาวนี่แหละครับตอนนี้ขึ้นไม่ได้เนาะ ก็ขอเอ่อขอรับการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับที่มีกำลังเพียงพอนะครับแต่ถ้าพี่ๆน้องท่านไหนที่ไม่มีกำลังก็ไม่ต้องนะครับไม่ต้องนะครับเราร่วมร่วมด้วยช่วยกันนะครับคืนคืนสิ่งที่ดีๆกลับไปให้น้องๆหนูๆคืนสิ่งที่ดีๆไปให้สังคมไทยนะครับอภิสิทธิ์สุเทพนี่สายลัดว่าคราวหน้าพกก้อนหินไปด้วยเอาให้แตกผมถามแกแล้วนะ <laughs> ผมถามพี่หมายแล้วนะ พี่หมายเนี่ย แกตั้งใจไปไปจวกมันจริงๆแกตั้งใจไปเบ้าตามันจริงๆ <laughs> ผมถามเลยนะ แกไม่มีเงินค่ารถนะครับพี่น้องครับแกไม่มีเงินค่ารถสักบาท คือรถแกก็เป็นรถไม่ดีด้วยเครื่องรถก็เครื่องเก่าๆเท่าๆอายุมากเหมือนเหมือนตัวแกนั่นแหละครับแต่ด้วยการที่ว่าแกอยากจะไปเบ้าตามันเนี่ย แกก็เลยนัดแนะกับกับพี่ๆน้องๆอยู่ในไอ้พวกเลือดรักชาติด้วยกันเนี่ยไปด้วยกัน ก็ไม่มีเงินที่จะไปเช่าโรงแรมดูด้วยนะครับไอ้ไม่มีเงินที่จะไปเช่าโรงแรมนอนด้วย แกต้องไปอาศัยนอนตามวัด เอาคิดดูพี่น้องคิดดู เนี่ยคือคนที่มันรักชาติรักแผ่นดินจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้ ไม่มีเงินนะครับมีเงินแค่เงินค่าน้ำมันเนี่ยค่าเติมน้ำมันเนี่ยขอบคุณพี่ๆน้องนะครับที่ไอ้ที่สนับสนุนเข้ามานะครับ แกมีแค่เงินเติมน้ำมันนะครับ แต่แกไม่มีเงินเช่าโรงแรมแกต้องพาลูกไอ้น้องๆเนี่ยไปไปนอนวัด <laughs> ไปนอนวัด พอนอนวัดเสร็จตื่นจากวัด แกก็ไปที่ตามเมืองทมพอไปที่ตามเมืองทมแกก็บอกว่าแกก็ได้ไปคุยอย่างนั้นคุยกันอย่างนี้กับพี่ๆทหารแล้วแหละแต่น้องๆทหารที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนที่รักษาถิ่นที่อยู่ตรงนั้นแล้ว แกว่าไม่เป็นไรถ้ามีอะไรเดี๋ยวแกจัดการเองแกว่างั้นพอพูดเสร็จแกก็เปิดเลย <laughs> พอเปิดเสร็จเนี่ยปรากฏว่า ทางฝั่งของทหารที่อยู่ตามแนวเขตชายแดนหรือว่าที่รักษาหน้าที่อยู่ตรงนั้นไม่โทษแกสักคำ น้องๆทหารนะครับที่ประจำหน้าที่ที่ทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นไม่โทษพี่หมายสักคำ บอกแต่ว่าเออพี่หมายทำถูกแล้วพี่หมายทำดีแล้วเพราะว่าพวกเราทหารที่อยู่ตรงนี้เนี่ยตรงที่ไอ้เฝ้าอยู่ตรงปราสาทตามันทมหรือว่าตรงไหนก็แล้วแต่ที่มันอยู่กับไอ้ตามแนวเขตชายแดนไทยเขมรเนี่ย มันเหลืออดเหลือทนมันอดทนอดกลั้น เพราะว่าเราเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบอยู่ภายใต้คำสั่งของเจ้านายมันไม่สามารถที่จะไปทำอะไรนอกลู่นอกทางได้ถ้าไปทำอะไรนอกลู่นอกทางเนี่ยเดี๋ยวก็จะโดนเจ้านายจวกเอาอีก น้องๆทหารของเราโอ้โหน่าเห็นใจครับน่าสงสารก็ได้แต่อดรนทนอดกลั้นไว้ ก็พอพี่หมายไปเปิดอย่างนี้มันก็เลยทำให้โอ้โหสะใจกันทั้งทั้งกองทัพเลยครับ <laughs> สะใจกันทั้งกองทัพ ถามว่ามีคนที่ไม่สะใจไหมมันก็มีมันก็มีแต่ส่วนมากมันสะใจกันทั้งกองทัพแล้วก็มีตำรวจที่ไปที่ไปอะไรคุยกันในโรงพงโรงพักนะครับตำรวจเขาก็ไม่ว่าอะไรสักคำ <laughs> พวกเขาหมั่นไส้เออพวกทหารไอ้พวกพวกเขมรมันมากวนส้นตีนเราโดยตลอด นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น และตอนที่แกเข้าไปนั่นน่ะ มันก็มีเหตุการณ์ที่ ก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์ที่พี่หมายไปเบ้าตาทหารเขมรน่ะแกก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่า ไอ้นักท่องเที่ยวชาวเขมรที่ได้ขึ้นมาเที่ยวในบนปราสาทตาเมือนธมเนี่ยมันก็เข้ามายั่วยุนักท่องเที่ยวไทยด้วยนะครับ มันเข้ามายั่วยุ แล้วยั่วยุไปยั่วยุมามันก็บอกว่าที่นี่เป็นของมันทำเป็นกำปงกำปั้นทำเป็นอะไรโอ้โหมันประกาศว่าที่นี่เป็นของมันไม่ใช่ของคนไทย มันยั่วยุนะครับนักท่องเที่ยวคนชาวเขมรที่เข้ามา ที่เข้ามาเที่ยวในปราสาทตาเมือนธมนั่นน่ะ มันไม่ได้เข้ามาเที่ยวอย่างเดียวแต่มันเข้ามาเพื่อที่จะยั่วยุแล้วก็สร้างสถานการณ์ เหมือนอย่างที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับในระหว่างนักท่องเที่ยวไทยกับนักท่องเที่ยวเขมรเนี่ยที่มันมีปัญหากันโอ้โหจะจวกตากันจะเบ้าตากันมาแล้วแล้วครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเหตุการณ์นั้นมันเป็นยังไงเนาะ มันมีคลิปอยู่ อ่านี่ นี่คือคลิปที่เขาเข้ามาเคลียร์ <laughs> มันเข้ามาเคลียร์กันนะครับ นักท่องเที่ยวไทย โอ้ไอ้นักท่องเที่ยวไทยกับนักท่องเที่ยวเขมรเนี่ยมันจะมีปัญหากันแต่ตัวนี้คลิปนี้คลิปเออเป็นคลิปหลังละ มันมีฮึดฮัดฮึดฮัดกันจะต่อยกันด้วยครับ มันมีปัญหากันมาโดยตลอดนะครับแต่ว่า แต่ว่าไอ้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 ข้อมูลไอ้เรื่องเรื่องราวต่างๆพวกนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะออกมาตามสื่อเท่าไหร่แต่ถามว่ามันออกมาไหมออกมาแต่น้อย แต่ พอพี่หมายไปเปิดเบ้าตาเขมรเนี่ยครับโอ้โหดังไปทั่วทั้งสองแผ่นดินเลย นี่คือสิ่งที่มันทำให้เราเห็นว่าคนไทยเนี่ยไม่ไม่ได้ขี้ขลาดตาขาวนะครับแต่คนไทยเนี่ยมันอยู่ในกรอบมันอยู่ในระเบียบมันอยู่ในวินัยแต่ถ้ามันเหลืออดเหลือทนเนี่ยมันก็จะอืไม่ต้องยึกยักพูดง่ายคือถ้าเกิดว่ามันเหลืออดเหลือทนแล้วไม่ต้องมายึกยักไม่ต้องมาแอคอาร์ตไม่ต้องมาทำได้ว่าจะเอาจะเอาเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนไทยเหลืออดเนี่ยมันก็เอาเลยแบบนี้ครับแบบพี่หมายเนี่ย นี่คือสิ่งที่มันถูกต้องแต่นะครับพี่พี่น้องเชื่อไหม สถานการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเกิดว่า ทางฝั่งฝ่ายความมั่นคงทางฝั่งของรัฐบาลไม่เข้าไปแก้ปัญหานะครับผมเชื่อแน่ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวแล้วมันก็จะบานปลายไปนะครับ เพราะทางฝั่งของรัฐบาลไม่เด็ดขาดเพราะทางฝ่ายความมั่นคงไม่เด็ดขาดอืม